เขาฟังบอดี้สแลม เขาฟังบอดี้สแลมหมู่เฮามักแก้มลูกคอหมอรำสิเฮ็ดหยังอยู่ก็ตามได้ยินเสียงลำแล้วเป็นบ่ได้ พรศักดิ์สาธิตโดยเฉพาะมนต์แคนไหมไทยสิริพรน้องจินน้องตายได้ฟังยามใดใจมันขนองได้ฟังยามใดใจมันขนอง โอ้ย กะจังว่าเนาะแนวนี้ก็เล่นเนาะนาหนวดเนาะ <laughs> โอ้ยกับมุก5 บาท10 บาทนี่แหละครับเนาะ กราบสวัสดี มิตรรักแฟนเพลงครับ สวัสดีเพื่อนๆครับมัลเบอรี่เขาตาเที่ยงแอดนครพนมผม น้าหนวดเกษตรนอกโรงเรียน กลับมาเจอกันหลังจากที่ห่างหายไปหลายวันนะครับ รู้สึกว่าหลายๆท่านอาจจะลืมน้าหนวดเนาะไปแล้วนะครับ วันนี้ก็เลยกลับมาให้เห็นหน้ากันนะฮะอย่างที่บอกว่าที่หายไปเนี่ยไม่ได้ไปไหนนะครับทำงานเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนะครับ ก็วันนี้ก็มีเรื่องราวดีๆที่จะนำมาฝากนะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆกันเหมือนเดิม มีพี่ท่านหนึ่งนะครับ ไม่ใช่พี่สิน้องท่านหนึ่งนะครับ สอบถามมาเกี่ยวกับเรื่องของการ แพ็คหม่อนของเรา ก็คือ ว่าเวลาเราส่งต้นหม่อนเนี่ยนะครับ มันปลอดภัยหรือเปล่า มันอันตรายหรือเปล่า มันจะมีปัญหาหรือเปล่า เราใช้การขนส่งอะไรยังไงนะครับ นะฮะถ้าใครที่เคยติดตามนะคือมีคลิปนานมาแล้วนะฮะเราเคยเอามาลงแต่ว่า ยังไม่ถึงกับว่า เจาะลึกไปนะฮะวันนี้เรามากันที่ประเด็นชัดๆกันเลยนะฮะก็คือ เราส่งใส่กล่องพัสดุนะครับ ซึ่งมีความหนาถึง5ชั้น แต่อันนั้นไม่สำคัญเท่ากับวิธีการพับกล่อง บางคนอาจจะไม่รู้นะครับว่ากล่องที่เราซื้อมาเราซื้อเป็นกล่องใหญ่ๆแบบนี้ เดี๋ยวขอลุกก่อนนะครับ <laughs> ติด โอ้ย ปวดเอวตัดหญ้าหลาย กล่องเนี่ยเราซื้อกล่องใหญ่ๆมาแบบนี้นะครับ นะฮะ เสร็จปุ๊บทีนี้นะครับ ถ้าเราใส่กล่องแบบนี้เลยเนี่ย นะฮะมันก็ได้เหมือนกันสำหรับต้นไม้หลายๆต้นกล่องนี้ใส่ได้เท่าไหร่ครับ18ต้นนะฮะเอาเป็นว่าอย่างนี้แล้วกันผมอะตอบคำถามไม่ชัด <laughs> เดี๋ยวผมไปเป็นคนถามแล้วให้คนแพ็คเนี่ยมาตอบดีกว่าผมมาเป็นหน้าม้าอยู่เชื่อผมทำไม่เป็นหรอกครับ <laughs> นะครับเอาละถ้างั้นเดี๋ยวเราไปเจอกับทีมงานแพ็คมือหนึ่งของโลกนะฮะแล้วก็เป็นมือหนึ่งของประเทศไทยและเป็นมือหนึ่งของมัลเบอรี่เขาตาเที่ยงแอดนครพนมเรานะครับเดี๋ยวเราไปเจอกับบุคคลคนนี้ซึ่งเป็นบุคคลที่ธรรมดาที่ไหน นะเดี๋ยวไปดูกันว่าเขาเป็นใครนะครับไปเดี๋ยวไปดูกันครับผม ปริงมาแล้วครับนี่นะฮะ เอาเดี๋ยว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 แล้วคุณเอาหมวกผมไปทำไมนะ
ยืม <laughs> ยืมหน่อยค่ะแหม
นะครับยืมนะฮะ
เห็นว่าก็ได้
ที่ยืมเนี่ยนะครับคือ หลายคนอาจจะไม่เข้าใจว่าทำไมต้องกางหมวกนะครับ แน่นอนนะครับมีปัญหาเรื่องเส้นผมแน่นอนพวกนี้ <laughs> นะครับวันนี้เราก็มาเจอกับ น้องปอของเรา
ค่ะ
นะครับนี่อย่างที่บอกว่านี่คือมือหนึ่งในการพับกล่องเราเลยนะดูการเกาะกล่องก็รู้นะครับถ้าเกาะกล่องเนี่ยคล้ายๆกับ หมาน้อยพุดเดิ้ลกำลังขออาหารกิน <laughs> วันนี้น้องปอเดี๋ยวผมจะเป็นคนถามคำถามแทนเพื่อนๆนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ไอ้กล่องที่เราใช้เนี่ยเป็นกล่องประเภทไหน
เป็นกล่องเบอร์หนึ่งนะคะเป็นกล่องเบอร์หนึ่ง ก็จะมีกล่อง จากไปรษณีย์ไทยนะคะ
อ๋อ เป็นกล่องเบอร์หนึ่งจากไปรษณีย์ไทยนะครับ
กล่องเบอร์หนึ่งของไปรษณีย์เนี่ยจะเป็นกล่องที่ทำมาจากกระดาษใหม่ ซึ่งจะมีความแข็งแกร่งแล้วก็แข็งแรงแล้วก็หนา5ชั้นนะคะ
ทั้งความหนาแล้วก็ความใหม่นะก็เลยทำให้เขาแข็งแรงใช่ใช่นี่ไงมันจะมีเส้
ใช่ แข็งแรงมากนะคะ
นความหนานะ5 ชั้น
ปกติกล่องมัน
1 2 3 4 5
จะมีอยู่ หนา3ชั้นกับหนา 5 ชั้น
กล่องที่กล่องปกติธรรมดาใหญ่ส่วนมากจะหนา3ชั้นนะครับแบบนี้นี่ไม่ได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ ไม่ได้ค่ะนี่ส่งกิ่งได้แต่ส่งต้นไม่ได้
เสียงดังๆหน่อยนะคุณปอเสียงดังหน่อยครับครับผมนะกล่องนี้ก็พูดง่ายๆว่าคือถ้าซื้อเนี่ยเราต้องซื้อที่ไปรษณีย์อย่างเดียวเหรอ
ค่ะ แข็งแรง ใช่ค่ะมันเป็นลิขสิทธิ์ของไปรษณีย์ค่ะ
อ๋อครับผมทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราบรรจุ18ต้นอย่างที่คุณบอกเราจะบรรจุยังไง
ใช่ค่ะ ก็ จะเป็นกล่องไซส์นี้แล้วก็พับเป็นกล่องเลยนะคะ
อ๋อนี่ก็คือเขามีการพับอะไรไว้เรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะนี่มันจะเป็นกล่องที่สามารถพับใช้ได้เลย
อ๋อ
อันนี้สำหรับบรรจุเยอะหน่อยนะคะ
อันนี้คือถ้าบรรจุเยอะประมาณว่า10ต้นขึ้นอะไรประมาณนี้ใช่ป่ะครับ
ใช่ค่ะก็จะเป็นลักษณะนี้
10 ต้นขึ้นก็จะประมาณนี้
นะคะ
อ๋อ
เนี่ยค่ะทีนี้ตัวอย่างที่พอดีเพิ่งแพ็คอยู่เช้านี้
อันนี้เพิ่งแพ็คตะกี้นะครับ
เห็นชัดไหมคะ
โอ้ ว้าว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 อันนี้อยู่ในนี้กี่ต้นได้ตอนนี้
อันนี้คือ 6 7 8 8ต้น
8ต้นแล้วฝั่งทางโน้นใส่ได้อีกสมมุติว่าจะใส่2ทางใช่ไหมฮะ
สมมติว่าถ้าใส่สองทางฝั่งนี้ก็ใส่ได้9ต้นฝั่งนี้ก็ 9ต้นแล้วก็
ฝั่งนี้ก็9 ต้นอ๋อ
จะซ้อนกันขึ้นไปก็โอเคค่ะใบเขาก็ยังสวยสดงดงามเหมือนเดิม
ครับผม
เวลาการผูกเชือกก็คือต้องผูกด้านขวางแล้วก็ด้านตั้งเอาไว้ด้วยนะคะ
ก็คือวิธี
ก็คือยึดไว้ทุกทาง
ยึดทุกทางครับ
ใช่ค่ะจะยกจะโยกไปท่าไหนก็จะไม่หล่น
โอ้ ว้าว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 เพราะฉะนั้นต้นไม้ของเราก็จะไม่มีปัญหา
ก็จะเป็นลักษณะ ใช่ค่ะก็จะสะดวกสำหรับผู้จัดส่ง นะคะต้นไม้ก็ไม่มีปัญหานะคะ
ใช่ โอเคครับผมอันนี้คือ
นี่ก็ได้กล่องแข็งแรงด้วยแล้วก็วิธีการแพ็คก็ต้องสำคัญด้วยไม่ให้เขาโยกเยกนะคะให้แน่นหนามั่นคง
ครับ
ค่ะ
แบบนี้นี่คืออ๋ออันนี้คือเขาสั่ง9ต้นนะครับเราก็ใส่มาแบบนี้เลย
ใช่ค่ะ
ครับผมก็สามารถจะปิดได้เลยใช่ป่ะฮะ
ก็ปิดได้เลยค่ะ
โอ้
อันนี้ก็คือพอแพ็คเสร็จแล้ว
ครับ แพ็คเสร็จปุ๊บปิดโอ้ อย่างนี้นี่เองฟูก้าคาถึงฆ่าพยาธิได้
เป็นสูตรราคาด้วยเหรอคะ
<laughs> แล้วทีนี้เราก็ทำการ ปิด นี่แพ็คคนเดียวเลยใช่ไหมครับ
คนเดียวแล้วค่ะไม่มีใครช่วยหรอก
ทำไมหมอนั่นถึงไม่ช่วยครับ
เขาบอกว่าไปตัดหญ้า
อ๋อตัดหญ้านะครับ
ค่ะ
ก็คือพูดง่ายๆว่าเป็นงานคนละประเภทกันอะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือความชำนาญของแต่ละคนมันจะไม่เหมือนกัน อ๋อ
เนี่ยค่ะก็เสร็จแล้ว
อันนี้คือเสร็จแล้วอันนี้คือแพ็คแบบธรรมดาธรรมดาก็คือไม่ต้องทำอะไรเพราะว่ากล่องก็พับมาแล้ว
ต้องพับไม่ต้องอะไรค่ะแล้วก็จะติดชื่อ ที่อยู่ให้เรียบร้อย
ติดชื่อที่อยู่ แบบนี้คือตั้งยืนใช่ไหมฮะตั้งยืนใช่ไหมครับ
ตั้งยืนค่ะถ้าตั้งยืนก็ต้องมีชื่อ
อ๋อถ้าอยู่ คือถ้ามีฝั่งเดียวเนี่ยก็คือต้องตั้งยืนเอาไว้
ก็จะสะดวกค่ะ
ปึ๊บ
เพื่อความแข็งแรงนะคะแล้วก็ใช้เทปกาวช่วย
โอ้โหนะดูกันผมบอกแล้วนะว่า มือหนึ่งของโลกจริงๆนะผู้หญิงคนนี้นะครับไม่ธรรมดานะครับถึงแม้ว่าขาจะสั้นๆนะครับแต่ว่าการแพ็คเนี่ยนะได้การเลยครับอ๋อนี่คือเสร็จแล้วอ๋อตั้งขึ้นมาว้าวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณบอยมาเดี๋ยวเดี๋ยวฮะเดี๋ยวเอามาอีกทีนึงไอ้ท่าตะกี้เนี่ยก็คือดันมันเข้าไปแล้วก็ให้มันยืนขึ้นมาน่ะตะกี้น่ะ
แล้วก็ตั้ง แล้วก็มัด
นะครับดูนะฮะดูนะครับ เดี๋ยวสิคุณถอยคุณต้องเอาถอยไปก่อนถอยไปแล้วก็วางลงเสร็จปุ๊บแล้วก็คุณก็ดันไปข้างหน้า ปุ๊บนี่โอ้ย
แล้วก็มัดเชือกนะคะเพื่อให้ยกไปไหนมาไหนได้สะดวก
ก็คืออันนี้แบบนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
นี่คือตัวนี้ใช่เลยทีนี้คุณปอช่วยยกให้หน่อย
ใช่ค่ะ ก็ไปได้เลยข้างไหนก็ได้
ลำบากหน่อยนะครับเพราะว่ากล่องกับเขาสูงเท่ากันเลยนะฮะ อ๋อนี่คือเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
นี่เราทำเป็นของขวัญได้เลยนะพูดถึงเนาะเป็นของขวัญ
ได้ค่ะได้สามารถส่งต้นไม้ที่เป็นของขวัญให้คนที่เรารักได้หมดเลยเทศกาลปีใหม่วัน
เทศกาลปีใหม่ ถ้าสมมุติเดี๋ยวคุณปอสมมติอย่างนี้ สมมุติว่าเป็นช่วงเทศกาลปีใหม่เราห่อไอ้กระดาษห่อของขวัญให้ด้วยได้ป่ะ
ได้ค่ะก็ช่วยออกค่ากระดาษห่อของขวัญ เพราะปกติจะใช้กระดาษหนังสือพิมพ์
<laughs> อ๋อนะครับถ้าห่อกระดาษหนังสือพิมพ์เนี่ยผมว่ามันจะไม่ค่อยเหมือนของขวัญเท่าไหร่นะ
แหม
<laughs> ทีนี้ มาถึงช่วง
ช่วง
พับกล่อง
สำหรับกล่องที่เล็กลงนะคะเล็กแล้ว ก็ยาว
ยาวขนาดนี้เล็กยาว
1 เมตร นะคะ แล้วก็กว้างนี้ก็ประมาณ
ประมาณ5 คูณ 5หรอเกิน 10ถึงไหม
ไม่ค่ะ 15 16 15 เมตรเออ15 เซนคูณ15 เซนนะคะ
โอ้ ทีนี้เราดูอย่างนี้คุณปอ
ค่ะ
นะครับอันนี้คือบรรจุได้ประมาณสักกี่ต้น
ตัวนี้ สองหนึ่งต้นสองต้นสามต้นไปได้
1ต้น2ต้น3ต้นนี่ก็คือใส่ได้
ค่ะแต่ถ้าต้นที่มันสั้นก็สี่ต้นได้
ต้นตั้นก็คือสี่ต้นตั้นนะต้นสั้นๆเนี่ยก็คือใส่4ต้นได้
ใช่ค่ะ
โอเคทีนี้มาดูวิธีการพับกัน
อันนี้มาดูวิธีการพับนะคะ
เดี๋ยว ผมให้ดูตัวอย่างก่อนนะฮะอันนี้คือเขาพับเองนะครับ
อันนี้จากกล่องเบอร์1นะคะ เราก็จะมาเริ่มทำให้เป็นกล่องไซส์เล็กนะคะ
เดี๋ยวนะครับช้าๆคุณปอช้าๆ
ขั้นแรกเราก็ต้องผ่ากลางด้านนี้ก่อนนะ
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมพามาดู ผ่ากลางแบบนี้นะครับ
ค่ะ
จากกล่องสี่เหลี่ยมเมื่อกี้ผ่ากลาง
ผ่าออกเลยให้เป็นสองกล่องนะคะ
อ๋อ
เราพับหนึ่งกล่องได้มาสองกล่องนะคะ
ซื้อกล่องเดียวแต่ได้2กล่อง
ใช่ค่ะ คือถ้าไปซื้อเขากล่องยาวๆอย่างนี้ก็จะประมาณ18
ช้าๆนะครับอย่าเร็วเกินทีนี้พอได้เป็นแผ่นแบบนี้แล้วก็พับ
ค่ะ แล้วก็มากรีดด้านข้างๆนี้ก่อนนะคะ
พับ กรีดด้านข้างก็คือให้มันเป็น4ส่วนเลยเนาะ
ไม่ใช่ค่ะ เอาไว้พับให้มันลงล็อกเป็นรูปทรงของกล่อง
อ๋อเป็น2 ส่วนแต่พับ พับ แล้วก็กรีด
อย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วก็พับทางนี้ต่อนะคะ
โอ้ ถ้าใครที่ดูไม่ทันก็ย้อนดูใหม่ได้นะครับแต่นี่ก็คือคุณปอก็อาจจะทำแบบ ทีนี้ก็กรีดตรงกลาง กรีดนี่อย่าให้ทะลุนะตรงกลางเนี่ยกรีดให้เป็นรอยเฉยๆ
ค่ะกรีดให้เป็นรอยเฉยๆ
เพื่อจะพับอ๋อ
อย่างนี้นะคะ
โอ้สวยสวยสวย
เสร็จแล้วเราก็เก็บมุม อันนี้ทำไม บางคนเขาก็ตัดออก แต่ปอไม่ตัดออกนะคะ เพราะว่ามันจะเสริมความแข็งแรงให้กับกล่องเรา
อันไหนจริงๆเขาตัดออกยังไงครับหมายความว่า
บางคนก็จะตัดออกตรงนี้ค่ะ เพราะว่าเวลาพับมาเสร็จปุ๊บ อย่างนี้เขาก็จะใช้เทปกาวแปะเอา
อ๋อแต่ของคุณปอก็คือใช้ทั้งสองอันเลยเอามาประกบกัน
ใช้สองอันมาประกบกันเพื่อความแข็งแรงค่ะ
นี่ถ้าเรามีแม็กเย็บเนี่ยเหมือนแม็กของที่เขาเย็บกดมาจากไปรษณีย์นี่ง่ายเลยนะครับ
ก็ง่ายค่ะ
เนาะแต่ว่าคุณปอใช้เชือก
อันนี้เราพอเพียงเรามีอะไรเราก็ใช้อันนั้น
โอ้
แล้วก็มัดเชือกนะคะ
ดูนะครับ แล้วก็มัดเอา โอ้นี่ถ้าซื้อแม็กตัวนั้นมาเนี่ยยิงปล็อกปล็อกปล็อกยิ่งเร็วเข้าไปใหญ่เลยผมว่าคุณปอเปลี่ยนอาชีพมาขายกล่องได้เลยนะ
ทำกล่องขายเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
กล่องแบบนี้มันดีอย่างมันไม่ทะลุตูด
ซูมให้นะ
มันไม่ทะลุตรงนี้เนาะ ถ้าไปซื้อบางทีซื้อกล่องที่มันปิดบนปิดล่าง
ครับ
ตรงนี้มันก็จะทะลุได้
ทะลุได้
แล้วก็ต้นไม้ก็อาจจะไม่ปลอดภัยนะคะ
ครับ นี่ดูนะครับ
แต่อย่างนี้คือไม่ทะลุ มันเป็นชิ้นเดียวกันหมด มันก็ปลอดภัย
เนี่ยตามคำขอมาเลยวันก่อนมีน้องจุ๋มก็บอกขอดูนี่ก็คือตอนนี้เสร็จตรงนั้นแล้วปุ๊บ
เสร็จแล้วเราก็ มา ทำให้มันเป็นรูป
เอามาประกบกันแล้วก็อัดเข้าไปเอาใหม่อีกครั้งนึงครับเอาใหม่อีกครั้งหนึ่งช้าๆฟังนี้ฟังนี้
เนี่ยค่ะทำสองด้าน
ประกบฟึบแล้วก็อัด ฟึบโอ้
เขาจะแข็งแรงมากนะคะ
มันจะแข็งแรงหัวท้ายยิ่งแข็งแรงเข้าไปใหญ่เลย
คือขึ้นมายืนเหยียบตรงนี้ก็ไม่เป็นไร
โอ้ยอย่าไปยืนเหยียบเลยครับคุณปอฮะ
ก็จะได้กล่องลักษณะนี้มา
อ๋อนี่ก็คือเสร็จแล้วใช่ป่ะครับ
เสร็จแล้วค่ะ
เราเจาะหัวเจาะท้ายตรงนั้นใช่ป่ะ
แล้วทีนี้เวลาเราเอาต้นไม้ลงเราก็ค่อยเจาะใส่อีกทีหนึ่งเดี๋ยวก็จะทำให้ดูนะคะ
อ๋อ เอาสักหน่อยหนึ่งสักหน่อยหนึ่ง
สักต้นหนึ่งนะคะ
ครับ
จะใช้กระดาษหนังสือพิมพ์เพื่อที่จะ
เพิ่มความ
ช่วย
เก็บความชื้น
เพื่อเก็บความชื้นใช่ค่ะแล้วก็ เป็นการช่วยกันกระแทกได้
โหเนี่ย
ระดับหนึ่ง
ต้นสวยจังเลยครับ
ต้นสวยมากไม่รู้ฝีมือใครทำไว้ให้นะคะ
ฝีมือไอ้คนตัดหญ้าคนนั้นแหละครับ
เสร็จแล้วก็หล่อน้ำนิดนึงนะคะ
ใส่น้ำหล่อไปด้วยเผื่อว่ามันไปตกค้างอะไรแบบนี้นะครับ
กินในระหว่างทางค่ะ
ครับ
ช่วงที่เดินทางน้องหมอนก็จะได้กินน้ำนะคะ ไม่ขาดน้ำไม่หิว
อ๋อ แล้วก็ห่อแล้วก็ผูก
เวลาปอผูกเชือกนะคะถ้าสังเกตดีๆด้านหนึ่งจะยาว
เอาดูเขาผูกให้แน่นนะครับยาวด้านหนึ่ง
ด้านหนึ่งจะ สั้น
อีกด้านหนึ่งสั้นความยาวในประมาณสัก6-70
ยาวแล้วก็สั้น
เซนได้เนาะ
ค่ะเอาไว้ให้เรา
ด้านสั้นก็ประมาณ15 เซน
ค่ะเราเอาไว้ล็อกกับ
เดี๋ยวคุณปอเจาะรูตรงไหนครับ
เจาะรูด้านนี้ด้านหนึ่ง
ด้านล่าง
แล้วก็ด้านนี้ด้านหนึ่งก็คือล่างกับขอบข้าง
ล่างกับข้างนะครับล่างกับข้าง
เพื่อยึดให้เขาแน่นหนานะคะแล้วก็ร้อยเชือกเข้ามาอย่างนี้นะคะ
เนี่ยเขาก็จะใส่เชือกฟางลงไป โอเค
ร้อยเชือกเสร็จแล้วก็เจาะด้านนี้ด้วยเพื่อไม่ให้เขา
เจาะด้านหลัง
ไหลไปทางอื่นนะคะ
แล้วก็ใส่ลงไป
นี่ก็วาง
ไอเชือก ที่เจาะด้านหลังไม่ต้องไปอันนั้นก่อนนะครับเพราะว่าเขาจะล็อก
นี่ด้านที่ยาวที่เราเก็บเอาไว้นะคะเราก็จะเอามา เข้า
โอ้อันนี้คือล็อกด้านล่างเอาไว้
รูที่เราเจาะ ล็อกด้านล่างแล้วก็ล็อกด้านข้างเอาไว้นะคะ จะเห็นแล้วลูก
เอาใส่ไม่จงรูเลยครับเอา
สั่นนะคะปกติไม่เคยมีใครมาถ่ายอย่างนี้ตื่นเต้น
มีทั้งสั่นแล้วก็ สายตาก็สงสัยแว่นไปไหนแล้วครับวันก่อนอ่ะ
โอ้ ก็ตื่นเต้นนะคะตื่นเต้นนิดนึง
ตื่นเต้นนะครับยังไม่เคยออกกล้องนะครับส่วนมากเวลาออกกล้องเขาไม่พูดนะครับวันนี้มีโอกาสพูดก็เลย นี่ เสียบใส่เข้าไปเดี๋ยวดูด้านนี้ก่อน
สอดเข้ามาอย่างนี้แล้วก็ดึงให้แน่นนะคะ
นี่นะฮะ นี่ดึง
นี่แล้วก็มัดนะคะมัดให้แน่นเลย
แล้วก็มัดกับตรงนี้
ถ้าเชือกเรายาวเราก็ทำเป็น แบบให้มันกระตุกหลุดง่ายได้ด้วย
เป็นเงื่อนกระตุกได้
แต่ถ้าผูก
แล้วทีนี้ก็ผูกจากข้างปุ๊บโอ้ล็อกหัวล็อกท้ายเลย
นี่ก็ให้แน่นๆนะคะ นี่แข็งแรงแล้วค่ะ
แข็งแรงนะครับทีนี้คุณปอช่วยยก เดี๋ยวเราใส่ชื่อก่อน ไต้หวันสตรอเบอรี่
สตรอ เบอรี่ ใส่ชื่อให้เขานะคะ เพราะว่ามันเป็นสายพันธุ์ต่างประเทศ
เรียบร้อยตอนนี้
เสร็จแล้วก็ปิดกล่องค่ะ
เดี๋ยวขยับให้ดูหน่อยยืนให้ดูหน่อยครับ โอ้โห แม่
แข็งแรง
ได้การเลย โอ้โห
สวยงามนะคะ สวยงามนี่ถ้าเป็นกระดาษห่อของขวัญก็จะ
อันนี้คือต้นเดียวก็ส่งใช่ไหมฮะ
ต้นเดียวก็ส่ง
อันนี้ที่บอกว่า200 บาทก็คือได้แบบนี้ไปเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้แจมอัพปิด
สวยๆเลย
ทีนี้มาดูวิธีการปิด
ก็ไม่ยากค่ะปิด ปอก็จะเริ่มปิดมุม ด้านที่มีต้นก่อนนะคะ
ปิดด้านที่มีต้นก่อน ปิดนี้คือเราไม่ต้องใช้เชือกใช้อะไรแล้วใช่ป่ะใช้แต่เทปอย่างเดียวใช่ป่ะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็
แต่พูดถึงเนี่ยนะครับก็
ทำอย่างนี้
ดูแล้วทำไม่ยากนะครับแต่ว่ามันก็ต้องใช้ฝีมือใช้ความประณีตนะครับแล้วก็ความชำนาญค่อนข้างที่จะ ถ้าทำให้ชำนาญเหมือนคุณปอเนี่ยก็คือต้องทำประจำใช่ป่ะฮะ
ค่ะใช่ค่ะแล้วก็ติดชื่อ
ทำเรื่อยๆเนาะใบโผล่อยู่บ่ครับนั่นนะ
ใบโผล่ก็ไม่เป็นไรค่ะเวลาเราจะติดเทปกาวเราก็ค่อยเอาเขา
ดูนะครับ นี่
นี่ต้นนี้ ใบใหญ่มากนะคะ ใบสมบูรณ์แข็งแรงสวย
ครับ อันนี้ก็ใช่นะครับ หลากหลายสายพันธุ์ทั้งน้ำออสทั้งไต้หวันสตรอเบอรี่ขาวออสเตรเลียต่างๆนะครับ ทีนี้ตัดปุ๊บ ผมนึกว่ามันเป็นของขวัญได้จริงๆนะเนี่ยถ้าสมมติเราห่อแบบนั้นแล้วก็หิ้วไว้บน
ค่ะ
ไปรษณีย์มาส่งถึงบ้านเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ไอเดียดีไอเดียดี ไอวิธีการ ตัดกล่องการอะไรพวกนี้คือเราไปดูจากไหนหรือว่า
คิดเองคิดเอง
คิดเองนะครับ
สมัยก่อนก็ไม่ได้เป็นรูปลักษณ์นี้
แล้วมันเกิดขึ้นมาจะขึ้นมาได้ยังไงทำไมมันถึงกลายมาเป็นรูปลักษณ์นี้เพราะอะไร
ก็เราก็พยายามทำไปได้หลายๆรูปแบบแล้วรู้สึกว่ารูปแบบนี้เนี่ยแข็งแรงที่สุดไปถึงลูกค้าส่วนใหญ่ก็ปลอดภัยค่ะ
แสดงว่าเคยเจ็บมาเยอะ
ไม่เยอะ <laughs> แต่ว่าแบบนี้เรารู้สึกว่าแข็งแรงแล้วก็เร็วด้วย
โอ้ ครับ
ค่ะ
นี่ถ้าสมมุติว่าเหมือนเราจะทำจริงๆเนี่ยเหมือนที่คุณปอทำตั้งไว้น่ะอันนั้นก็คือเย็บกล่องตั้งไว้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
พอเราว่างๆเราก็ผ่ากล่องมาแล้วก็เย็บตั้งไว้เย็บตั้งไว้
ค่ะใช่ค่ะ
เอาล่ะโอเคสำหรับวันนี้ขอฟังบอดี้สแลมหมู่เฮามักแกมลูกคอหมอลำ ซีเฮ็ดยังอยู่ก็ตามได้ยินเสียงลำแล้วเป็นบ่ได้ พรศักดิ์สาธิตโดยเฉพาะ มนแคนไหมไทย โอ้มีความสุขดีเอาล่ะวันนี้นะครับก็เป็นอันว่าเรียบร้อยนะฮะ วิธีการ เขาเรียกว่าอะไรนะการ ทำกล่องการพับกล่อง
พับกล่อง กล่องค่ะ
วิธีการพับกล่อง
พับกล่องสำหรับแพ็คต้นไม้
สำหรับแพ็คต้นไม้อันนี้ไม่ใช่แพ็คได้เฉพาะหม่อนแพ็คได้กับพืชทุกชนิดเลย
ทุกชนิดเลยค่ะ
ยิ่งถ้าเป็นพวกกิ่งตอนอะไรเนี่ยเขาใส่ง่ายเลย
สบายง่ายเลยใช่ค่ะ
โอ้ดีมากเลยนี่เป็นวิทยาทานเลยคุณปอเนี่ยก็ขอให้ได้บุญเยอะๆขอให้ร่ำรวยร่ำรวยขอให้สามีคุณหล่อวันหล่อคืนสามีคุณร่ำรวยร่ำรวยแล้วกันคุณปอ
สาธุ
<laughs> เอาล่ะวันนี้เดี๋ยวเรารบกวนเวลางานคุณปอแต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าถ้ามีอะไรดีๆมาเนี่ยน้าหนวดจะนำมาฝากเพื่อนๆกันใหม่อ่ะก่อนจากกัน
ค่ะ
ให้คุณปอมีอะไรที่จะฝากบ้างอ่ะให้คุณปอฝากเองเลยวันนี้
วันนี้ ก็ถ้าปอฝากถ้าใครที่อยากจะ ติดต่อสอบถามอะไรมาเนี่ยบอกตรงๆว่าน้าหนวดเขาจะไปตัดหญ้า
โอ้หมอน้ำตัดแต่หญ้าอย่างเดียวเปล่าครับ
คนที่จะได้คอนแทคกับพี่ๆทุกท่านทุกคนเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็คือปอนี่แหละ
ลูกค้า เพื่อนๆ อ๋อคนนี้นะฮะดูหน้าไหมฮะ
ก็ฝากมาได้นะคะฝากข้อความ
เดี๋ยวครับ แป๊บนึงครับดูหน้าชัดๆไอ้คนนี้ครับ <laughs>
สอบถามอะไรเนี่ยสอบถามมาได้หมด
สอบถามเกี่ยวกับเรื่องหมอนว่าวิธีการปลูกอะไรยังไงเพราะว่าคุณก็จะเอามาให้น้าหนวดตรวจสอบอยู่แล้ว
ใช่ ใช่ เพราะว่าปอก็ดูแลควบคุมการทำงานของน้าหนวดมาโดยตลอด
พูดง่ายๆคุณใหญ่กว่าอีกใช่ไหมครับคุณใหญ่กว่าเขาใช่ไหมครับ
<laughs> ก็ไม่รู้
หรือคุณฉลาดกว่าเขาใช่ไหมครับ
ไม่
คุณไม่ค่อยฉลาด
ไม่ค่อยฉลาด
แล้วคุณเลยทำอะไรไม่ค่อยเป็น
ได้แต่ควบคุม
ก็เลยให้น้าหนวดทำเองเพราะน้าหนวดไม่ฉลาดเพราะน้าหนวดเป็นคนฉลาดเพราะฉลาดก็คือต้องเป็นคนทำ
ใช่ ฉลาดมาก ใช่
เก่งมากคุณปอผมยอมรับความฉลาดของน้าหนวด
เสร็จแล้วคำถามอะไรต่างๆเนี่ยอันไหนที่ปอตอบได้นะคะปอก็ตอบได้ทันทีเลยแต่ว่าอันไหนที่แบบดูลักษณะแล้วต้องทางเทคนิคของน้าหนวดปอก็จะไปบอกเขาให้นะคะเพราะว่าสื่อสารไปโดยตรงเนี่ยบางทีมันไปยากไปไม่ถึงเพราะว่าเพิ่นมัวแต่ตัดหญ้าอยู่
ใช่ เพราะว่าพูดง่ายๆว่าการดูแลการบำรุงการรักษาการปลูกหม่อนอะไรตั้งแต่ต้นเนี่ยก็คือคุณปอก็ ทำกับน้าหนวดเลย นะครับเพราะฉะนั้นความรู้ทุกอย่างก็สัมหัวเดียวกันอะไรประมาณนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เอามีอะไรจะฝากอีกเพจมีเพจไหม
ค่ะก็นอกจากว่าจะสอบถามมาทางปอได้จากทาง ID Line 0954321434 แล้ว
ID ไลน์ ช้าๆนิดหนึ่งครับ
นะคะ
ID ไลน์
0954321434
เอาเป็น 0954321434 นะครับแล้วก็
ค่ะ ก็ ID Line นะคะก็ทักมาได้ถามมาได้ตอบช้าหน่อยแต่ว่าตอบทุกคำถามนะคะ
ครับ
ส่วนอีกช่องทางหนึ่งอันนี้ภูมิใจนำเสนอมากเพราะว่าปอ พอเริ่มทำเพจมาเนี่ยเนิ่นนานแล้วแล้วอะไรดีๆที่แบบว่าอยากให้เพื่อนๆทุกคนพี่ๆทุกท่านได้ทราบเนี่ย
ครับ
จะลงไปในเพจตลอดเลยความน่ารักกุ๊กกิ๊กของสวนเราอะไรอย่างเงี้ย
สาระความรู้ต่างๆก็ไปกองอยู่ที่นั่น
สาระความรู้ต่างๆอยู่ในนั้นนะคะแล้วก็พูดคุยสอบถามมาได้หมดตอบหมดนะคะทางช่องทางเพจมันเบอรี่เขาตาเที่ยง
ครับ ครับ คือมีปัญหาอะไร บางทีเราไปซื้อหม่อนมาจากต่างประเทศมาถามสอบถามคุณปอได้ไหมได้
ที่อื่นอะไรยังไงก็ตาม ได้หมดเลยนะคะ
ก็คือเพจเราเนี่ยไม่ทิ้งกัน
ไม่ทิ้งกัน
ปลูกไปด้วยกัน
ปลูกและโตไปด้วยกันนะคะปรึกษาอะไรกันได้หมดนะคะก็มาปรึกษาได้นะคะ
โอเคนะครับ ได้หมดนะครับ ถ้าสมมุติว่ามีปัญหาเรื่องธกส.กู้ขอยืมน้องปอก่อนได้ไหมครับ
<laughs> อันนี้เดี๋ยวจะแนะนำช่องทางการกู้ทางอื่น <laughs> เพราะว่า
<laughs> อย่าเพิ่งเป็นหนี้อย่าเพิ่งเป็นหนี้
ปอก็ไม่อยากให้ใครเป็นหนี้เนาะ
นะครับก็
นะคะ
นะฮะ ทักไปได้เลยทางเพ
เพ จนะคะมันเบอรี่เขาตาเที่ยงนครพนม
จมันเบอรี่เขาตาเที่ยงนครพนมนะครับ
ค่ะ
นี่แหละคนนี้แหละก็จะเป็นคนดูแลแต่เพียงผู้เดียวอยู่นั่นแหละนะฮะมีปัญหาอะไรก็คุยกับน้องปอได้เลยนะฮะหรือว่ามีปัญหาจะสอบถามน้าหน่วยก็สอบถามผ่านน้องปอได้เช่นเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
นะครับเพจมันเบอรี่เขาตาเที่ยงนครพนมนะฮะแล้วก็ ID Line 0954321434 นะครับ
ใช่ค่ะ นี่เพจนี้เลยนะคะนี่นั่งประจำอยู่ที่เพจตลอดเลยนะ
เดี๋ยวดูหน้าเพจเขาหน่อย เผื่อใครเข้าไม่ถูก นี่มีดูน้องปอ
นี่เพจนี้เลยนะคะเนี่ยอย่างเช้านี้ก็เรื่องของประโยชน์ของมันเบอรี่นะคะ
โอ้ โอ
นี่บำรุงสมองเพิ่มความจำป้องกันอัลไซเมอร์นะ
้ โอเคโอเคครับผม
ก็จะมีหลายส่วนหลายความรู้อยู่ในนี้หมดเลย
ครับ เอาล่ะขอบคุณมากๆขอบคุณน้องปอด้วยนะฮะวันนี้เวลาของเราก็ล่วงเลยไปเยอะแล้วก่อนจากกันนะฮะนอกเหนือจากฝากเพจแล้วทีนี้จะไปฝากช่องให้หน่อยน้องปอฝากช่องให้หน่อยช่อง
ค่ะ ฝากช่องเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็นนะคะช่องนี้เกี่ยวข้องกับมะเดื่อฝรั่งนะคะเน้นไปเลยที่ตออุทุมพรเนี่ยอุทุมพรเนี่ยนั่นเหมือน
มาเดี๋ยวฝรั่งครับ อุทุมพรอ๋อนี่แถมไปให้กับ
ใช่
ลูกค้าคุณปอป่ะนี่
หลายคนบอกว่าโอ้อยากได้ตออุทุมพรนี่อยู่ในนี้เลยนะคะ
โอ้ แถมไปในถุง อันนี้ได้มาทั้งหม่อนได้ทั้งตออุทุมพร
ใช่ค่ะ
ก็ต้องไปที่ช่อง
ช่องเดโชเอ้ยไม่ใช่ช่องเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็นนะคะ
อีกช่องหนึ่งอีกช่องหนึ่ง
อีกช่องหนึ่งช่องของพี่ต้อมคนสวยนะคะพี่สาวที่แสนดีของปอนะคะคุยไลน์กันบ่อยๆพี่ต้อมบอกว่าเริ่มจะตอนนู่นตอนนี้มาได้เยอะแยะแล้วเนี่ย
ครับ
จะพับกล่องยังไงจะแพ็คยังไงนี่ วันนี้ก็เลยนี่แหละจัดฝากไปให้พี่ต้อมด้วยนะคะพี่สาวที่น่ารัก
นี่ ได้พี่ต้อมด้วยโอเคนะครับชื่อช่อง
ต้อมปลูกผักสวน
ปลูกผักสวนครัว
ครัวการ์เด้นแพลน
การ์เด้นแพลนนะครับ
นะคะแพลนไปเลยนะคะ
<laughs> แล้วก็ยังมีอีกหลายช่องนะของพี่ต้อมก็เข้าไปติดตามก็ได้
ใช่ ในเครือ
ครับผมเอาล่ะวันนี้ผมแล้วก็ น้องปอนะฮะคงจะได้ล่ำลาทุกท่านไปก่อน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก่อนจากกันก็อย่าลืม
คิดดีพูดดีทำดีนะคะแล้วท่านจะได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตค่ะ
ครับผมเราสองคนลาไปก่อนมีความสุขมากมายทั้งร่างกายและจิตใจสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้อยทำไม จึงเศร้า ใครเล่าทำน้อยของพี่ มีอะไรพูดมาเลยพี่ฟังคนดี